พังงาเป็นกรรมการและเลขาธิการ
พังงาประชุมคณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมพิเศษพอสวเพื่อจัดหาทุนสนับสนุนทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสมทบมูลนิธิพอสว
เป็นเลขาธิการ ซึ่งอนุกรรมการ ฝ่ายวางแผนก็จะ
เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 21 มกราคม 2556 ที่ห้องประชุมชั้น 2ศาลากลางจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
เกี่ยวข้องกับ ผมเป็นประธานทางจังหวัดเป็นเลขาธิการ ฝ่ายกิจการเพราะว่า
นายชัยวัฒน์สิรินุพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพอสวประจำจังหวัดพังงา
ปกติแล้ว หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หมุนเวียนกันไป
คณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ
ในพื้นที่ต่างๆก็
เพื่อจัดหาทุนสนับสนุนทุนเกล้าทุนกระหม่อม
ฝ่ายกิจการพิเศษ
ถวายสมทบมูลนิธิพอสว
ก็จะต้อง
โดยมีคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง
ดู ความ นะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า
ตั้ง คณะกรรมการฝ่ายกิจการพิเศษขึ้น
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสว
เพื่อที่จะ เอา ส่วนยากในการที่จะ
จะเสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสวและราษฎร
ตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเพราะนั้นการ
พร้อมทั้งพระราชทานของที่ระลึก
มาสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์
แก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเพื่อสมทบทุนมูลนิธิพอสว
กิจการพิเศษ จัดขึ้นในวันนี้ก็เนื่องใน
โดยกำหนดพื้นที่จังหวัดพังงาในวันอังคารที่ 5 กุมภาพันธ์
ทางเรือสุภาจุฬาภรณ์
2556 ณโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม
ก็จะ
ตำบลบางม่วง อำเภอตะกั่วป่า
มา
จังหวัดพังงา
ตรวจพื้นที่จังหวัดพังงา
ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุน
ในวันนี้ทาง
สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา
ประชุมคณะอนุกรรมการในการเตรียมการ
หมายเลขโทรศัพท์ 076 481 721 ต่อ
รับเสด็จ จาก เยี่ยม แพทย์พร้อมทั้งพี่น้องประชาชน
1702 หรือสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วป่า
บารมี
หมายเลขโทรศัพท์ 076 421 672 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับหนึ่งในการ ทูลเกล้าถวายเงิน แล้วก็จึง
ไม่ยากลำบากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผู้ที่